สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแจกมอดร้อยสิบทรงเชงนะครับอุ้ยไม่ใช่นะครับทรงแว้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทรงแว้นหกหกชักห้านะครับ นี่นะครับท่อเบลอเลยผมจะซูมให้ดูแบบใกล้ๆนะครับ ฮัลโหลวีแบบครับอุ้ยซูมเยอะเกินประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นออกแบรนด์ของเด็กนะครับ แล้วก็แบรนด์ท่อเคนห้วยยางนะครับ โอ้รูท่อใหญ่มากเลยนะครับ ล้อเนี่ยจะของเอสตองนะครับ แค่นี้นะครับ
D J Bagas Remix.